โอ้ยเฮ็ดหยังนั่นบัวหลวง
เอามาส่อนฮวกตัวเนาะ
เออคือ
เอาได้ยินเสียงรถแห่เนาะ
ได้บ่ล่ะ
มาสอนได้อยู่เด้ แม่น้ำมาทางพี่มาหาแม่แล้ว ถืออยู่เด้พี่มาเบิ่ง เจ้ามาแต่ใส่ฉันเนี่ย
โอ้ยมาจากเถียงนาเหรอได้หลายบ่
ได้หลายอยู่เพีย แต่ละบาทถึง
ปาด
ฮวกกบนะคะ
เอาไปเลี้ยงติ
ว้าย จังซี่เราหาอยู่หากินเพื่อล่ะงามบ่
โอ้ หมานอยู่เด้เนาะ
หมานอยู่ฮวกคอนตัวนี่เห็นบ่นี่พวกล่ะ
ปาด
พวกล่ะ
เอาไปเลี้ยงโอ้ยดีคัก
เออ <laughs> เป็นเรื่องละ เป็นเรื่องซะไม่สม
เอาเนาะ ทั้งพุ่นมันสิบ่หลายติ
เดี๋ยว เอามีจักบาทกันหน่อย เอา
โธ
รุ่นพี่น้อง
่ ฝนตกก็ได้ประโยชน์ตัวนี้
เอา หลังก็ถือดีบัดนี้
เอากบมันบ่นอนติมันวางไข่ติ
บัดนี้ถือสี่ตัว
โอ้สี่ตัวนี่โอ้
มาไปบวกนั่นบัดนี้หัวขอนหัวขอนมาบวกนี้ร้องเบิ่งดูสิ แม่น้ำมาเด้อลูก
สอนมาทั้งพี่สอนมาที่โอ้ยในบ้านก็ม่วนคักเนาะรถแห่ <laughs>
คนรถแห่เจ้าของส่อนฮวก ว้ายถืออยู่เด้
เอา
เอามาบังมาบังมาบัง
สอนเป็นหยังมัน
มาส่องดูสิคะ
ฮวกนี่สอนไปกินมันแซ่บหรือว่าจั่งใด
ว้ายแซ่บแล้วเนาะ
แซ่บ
อาหารเลิศเนาะ
แม่นบ่
หากินยากเด้อค่ะปีละเทียเด้อพุ่น
มันแซ่บมันแซ่บหรือบ่มีเงินซื้อแนวอื่นกิน <laughs> เด้อ
พูดนะ แซ่บ
ป๊าด แต่สะออนเนาะ
เปียงสอนบ่สอนยากเด้อพูดน่ะ หัวก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นน้ำกระบกเด้อนี่นะ ซอยชีวิตฮวกมื้ออื่นน้ำบกเดี๋ยวฮวกสิบ่ยัง
เพิ่น มื้ออื่น
ซอยชีวิต
เพิ่นจิหว่านข้าวแล้วตัวให้เนี่ย
มื้ออื่นมันสิบ้านเข้าพะนะว่า
น้ำคือยังหลายแต่เพิ่นคือจิหว่านได้เนาะ
บ่หลายดอก
เจ้า
เจ้า โอ้เจ้ามาเพิ่งเปียง
ได้บ่ล่ะหญิง
น้ำเดี๋ยวบ้านนั้นสิพาไปหาลูกว่าอู้เหรอบ่คนน่ะนี่จะโตงามๆเมื่อวานนี้แมงน้ำเอวไปส่อนน้ำเพลินไปหาลูก
โอ้
แมงน้ำลูกมีบ่
พูนหลานน้อยก็นั่งเก็บฮวกอยู่
ได้บ่ล่ะลูกได้บ่
นี่ล่ะบวกจังซี่ล่ะที่หลาย
สองตัว
สาเอาสาเอาเปียง
ได้บ่ลูกแม่ นี่คุณพ่อ
หมูน้อยเกือกตุ่ม
หมูน้อย
บักหลาเฮ็ดหยังนั่นลูก
โอ้ยเห็นหนังล่ะลูกหลานเท่หนังสั้นคำแพง เคยได้อ่ะ นี่ โอ้ได้หัวกบไง โอ้ได้ตัวยาวด้วยรถบัสได้สิโอ้โห โอ้ยเนาะถ่ายอยู่หันลัดหัวเลยแม่นะ มาเบิ่งเลยพี่
สอนมาสอนมา
น้ำลัดนะ ว้าพี่มาบังมาบัง ได้อยู่เด้ได้อยู่เด้
ไป
ได้อยู่ได้อยู่เพีย ว้า
ป้า
สุดยอดเลย เอ้า
ไหน ไหนแม่ไหน แม่ไหน
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ย
ว่าเสียงในบ้านกะม่วนคัก เออ
โอ้ย
ถ้างั้นซ้ำนี่ก่อนละจิไปฟ้อนรถแห่
ไปไป สิทิมลูกทิมเมียไปนำรถแห่เราบัดนี้ นี่แม่ล้มเลย